Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na ka a pi sa ki kā na va mo du hantānaṃ nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. นะระเบิด เปิดทาง เปิดฟ้า เปิดดิน เปิดสายสิญจน์ เปิดมหาสมุทร เปิดอินทร์พรหมยมยักษ์ มารเทวดาว่านยา เปิดอักขระมนตัง ยันตัง สันตัง วิกึงคะเร เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะยะ นะวน นะเวียน นะสถิต นะเสถียร นะเวียนมาหากูนะ ชัยโย ชัยยะ ชัยยะ ชัยโย ชัยโย ชัยยะ ชนะคู่แข่งทุกคนนะ อิทธิฤทธิ อิทธิฤทธิ เทวนิมิตตัง ทิสวานะตัง อหังนุกา Sabbe janā bahūjanā ehi cittaṃ piyaṃ mama. โชคลาภไหลมา เงินทองไหลมา ผู้คนไหลมา นะชาลิติ เตมิพาหุหะติ Buddhaṃ bahūjanānaṃ ehi cittaṃ ehi เงินทอง ehi โชคลาภ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi lābho ehi มามา เงินทองมามา ผู้คนมามา โชคลาภมามา ehi มามา นะ